เผยสาเหตุที่แท้จริงของการกลับมาร่วมเดินสายของเจ้าหญิงวงการลูกทุ่ง ฝน ธนสุนทร เพื่อทำการเดินร่วมสายกับทางวงหมอลำเสียงอีสานจนครบฤดูกาล ประกาศเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมา ท่ามกลางบรรยากาศการแสดง และความสุดเซอร์ไพรส์ ดีอกดีใจ จนตัวของฝน ธนสุนทรเองก็ยังกลั้นน้ำตาไว้แทบไม่อยู่ ทั้งนี้ล่าสุดทางเพจหมอลำเสียงอีสานนกน้อยอุไรพร โดยแม่นกน้อยอุไรพรได้มีการพูดคุยกับแฟนคลับ พร้อมกับการชี้แจงประเด็นดังกล่าวในเรื่องของการให้ฝน ธนสุนทรกลับมาร่วมเดินสายจนครบฤดูกาล สาเหตุเกิดจากเป็นความประสงค์ของแม่นกน้อยเอง ไม่ได้มีความเชื่อมโยงกับทางอาจารย์เอ จักรภัทร ขอให้หยุดดราม่าที่จะเกิดขึ้นด้วย เพราะว่าถือว่าเป็นสัญญาใจระหว่างแม่กับลูก ซึ่งได้กระทำตั้งแต่ช่วงที่พ่อหลอดยังมีชีวิตอยู่ และส่วนตัวก็ไม่ได้มีปัญหากัน ระหว่างแม่นกน้อยและฝน ธนสุนทรยังรักกันดี มีการประสานงานพูดคุยกันห่วงใยกันเสมอ และการกลับมาในครั้งนี้ของฝน ธนสุนทร ทางแม่นกน้อยก็ได้มีการพูดคุยทำความเข้าใจกับทางอาจารย์เอ จักรภัทร ตกลงเรียบร้อยกันเรียบร้อยแล้วนะครับ จึงไม่ได้มีปัญหาใดๆเกิดขึ้น ฟังรายละเอียดที่ทางแม่นกน้อยได้มีการชี้แจงพร้อมกันเลยครับ
แม่เย็นตายจาก แม่เย็นตายจากนี่ในความคิดของเจ้าภาพ หลากหลายความคิด หลากหลายมุมมอง หลายคำถามที่แม่นกก็ตอบ ตอบแล้วก็ในใจของเจ้าภาพอะ ก็ยังเติมเต็มให้ไม่ได้ เติมเต็มให้บ่ได้คือว่า แม่นกครับ ผมจ้างเสียงอีสาน คือมีแม่นก แล้วก็แม่เย็นคือศิลปินต้นแบบเป็นโตโกง อยู่ในวงเฮา ก็หลายอย่างที่ต้องเผชิญ ที่ต้องชน เราเองก็ขวัญเสียค่ะ มันดิ่ง ในความรู้สึกคือดิ่งว่าเกิดอะไรขึ้น กูอีกแล้วเหรอ จั่งซี้ค่ะ ลูกจ๋า ขอกำลังใจให้อีแม่นำเด้อ ขอกำลังใจให้อีแม่นำ บ่ได้เว้าเพื่อเอาทัวร์มาลงเจ้าของ หรือสร้างดราม่าให้แสงมาส่อง บ่ได้หมายความจั่งซั้นค่ะลูก บ่ได้หมายความจั่งซั้น บ่จำเป็นต้องไปหาแสงมาส่องดอกยายนกน้อย เธอเป็นดารา แสงมันส่องอยู่แล้ว มีออร่าอยู่แล้ว <laughs> มีออร่าอยู่แล้วค่ะลูก เกิดอะไรขึ้นคะแม่ ไม่เกิดอะไรขึ้นค่ะพี่อิงออน <coughs> บ่ได้เกิดหยังขึ้น แม่เว้าฮอดว่า พี่ฝน ธนสุนทรกลับมานี่คือกลับมา เติมเต็มให้เจ้าภาพ เติมเต็มให้ครอบครัวเสียงอีสานมาเป็นพลัง เป็นพลังสร้างงานค่ะลูก บ่แม่นศิลปินรับเชิญ เจ้าภาพใดที่จ้างเสียงอีสานอะ ณ ตอนนี้ก็คือจะมีพี่ฝนธนสุนทรด้วย โดยไม่ใช่ศิลปินรับเชิญ ไม่ได้หมายความว่าจ้างเสียงอีสานส่ำนี้ มีพี่ฝนธนสุนทรต้องบวกอีกเท่านี้ แม่มาเว้าเนี่ยมาชี้แจง เพราะว่าทุกคนสิได้คิดไปทิศทางเดียวกันค่ะลูก สิได้คิดไปทิศทางเดียวกัน มีบางคอมเมนต์บอกว่า เนี่ย เห็นไหม ไม่อายรึไง ตอนที่ไม่เอาฝนธนสุนทร และตอนเนี้ยกลับไปขอให้เขามาช่วย เราไม่ใช้คำนี้ดีกว่าลูก ทุกคนก็ต้องทำมาหากิน แต่ในความผูกพันของระหว่างแม่ลูก แม่นกน้อยกับน้องฝน อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เอนะคะลูก ไม่เกี่ยว อย่าไปโยงท่านเข้ามา คือก่อนหน้านี้ท่านเป็นคนเคลียร์แล้ว ค่าใช้จ่ายแตะเพดานจริงๆ ค่าใช้จ่ายสูง ณ ตอนนี้ค่าใช้จ่ายเจ้าลดลงติแม่ บ่ได้หมายความจั่งซั้นค่ะลูก แต่ในเมื่อแม่จักจั่นดาวไพรอะ จักจั่นนางบานเย็นเนี่ย เพิ่นตายจากเฮาแล้ว ก็ต้องหาศิลปิน หาผลงานมาเติมเต็มให้เจ้าภาพ มาคืนกำไรให้เจ้าภาพแม่ลูกจ๋า มาเติมเต็มให้เจ้าภาพ แม่ว่าน่าจะเป็นผลดีนะคะลูก เป็นผลดีมากกว่าผลเสียนะ แม่ว่า มีพี่ฝนทุกงาน แม่นค่ะ มีพี่ฝนซุงาน ซึ่งคำว่าแม่ทัพก็ต้องมีขุนศึกทหารคู่ใจ ที่จะร่วมเดินทางออกรบคู่คิด มีพี่ปอยฝ้าย มีพ่อปอยฝ้าย เป็นผู้ดูแลทีมตลก แล้วก็เอาพี่ฝนธนสุนทรกลับมา มาชดเชยให้เจ้าภาพในส่วนที่เราเสียแม่เย็นไปค่ะลูก ในส่วนที่เฮาเสียแม่เย็นไป ขอบคุณสู่กำลังใจค่ะลูก ขอบคุณสู่กำลังใจ ฉะนั้นในส่วนที่คอมเมนต์เพื่อจะเป็นการหยิกแผลเนาะ แม่ขอค่ะลูก อันนี้ไม่เกี่ยวกับอาจารย์เอ จักรพัฒน์นะคะ เป็นแม่นกน้อยเองค่ะ เป็นแม่นกน้อยเองที่เอาลูกกลับมา มาชดเชยให้เจ้าภาพ มาเติมเต็มพลังสร้างงาน สร้างงาน สร้างงาน คืนกำไรให้เจ้าภาพ คืนกำไรให้กับแฟนเพลง FC ที่เหมือนเราขาดอะไรไป มันขาดหายไปค่ะลูก ถ้าบอกว่าเสียงอีสานขาดนกน้อยอุไรพรไม่ได้ นอกจากตาย อ่ะ นอกจากตายจาก ในส่วนที่แม่ยังมีลมหายใจอยู่ แม่ถามลูกๆ ว่า เมื่อคืนนี้พูดออกไลฟ์เลยนะ ใครนะ ตอนที่พ่อใหญ่หลอดตายอะ บอกกับแม่ว่า อยากให้แม่ได้เหนื่อยน้อยลง อยากให้ยายได้เหนื่อยน้อยลง อันนี้ไม่ได้หมายความว่าแม่โหยหาความสบาย แต่ที่แม่เว้านี่คือว่า แม่นกน้อยอุไรพรเนี่ย ตราบใดที่ยังมีลมหายใจอยู่ ก็ต้องไปเป็นขวัญกำลังใจให้ลูกๆ ในการบริหารหมอลำเสียงอีสาน ในการบริหารหมอลำเสียงอีสาน อาจารย์เอ จักรพัฒน์ เพิ่นก็ใหม่ต่อวงการ มีหลายอย่างข้อปลีกย่อยรายละเอียดที่เพิ่นบ่ฮู้ แต่แม่นกมีประสบการณ์ มีประสบการณ์ แม่ก็เว้าคือกันว่า ลูกจ๋า อันนี้นะ เฮาต้องเฮ็ดแบบนี้เด้ค่ะ อันนี้มันบ่ได้เด้ค่ะลูก เฮากะ ฉะนั้นในหลักๆ ที่เฮาเกิดการสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ในครอบครัวเสียงอีสาน ก็คือพ่อหลอดตายจาก นางจักจั่นดาวร้ายในตำนาน ตายจาก อันนี้การเป็นการตาย พี่ฝนธนสุนทรนี่ก็เป็นศิลปินอีกเบอร์ใหญ่ก็ว่าได้ค่ะ เป็นศิลปินเบอร์ใหญ่ เป็นครูเช่นเดียวกัน ที่สิมาเบิ่งแยงลูกเต้าน้องนุ่ง แม่อาจสิมองว่า ฝนคือลูกสาว ฝนคือลูกสาว ลูกของแม่ แต่อยู่ในวงอะ รุ่นลูกอะ เอิ้นเพิ่นว่าแม่ฝน แม่เห็นกันแล้วแล่นกอดกัน เอ้า เอาเหรอ คนเอิ้นฝนธนสุนทรเป็นแม่ล่ะบ่ ว่าซั่น เนี่ย จึงทำไมฝนธนสุนทรได้กลับมาเดินสายทัวร์คอนเสิร์ตกับแม่นกน้อย แม่จึงขอว่ากรุณาอย่าโยง อย่าโยงว่าในแผลที่ทำกับฝนอย่างนั้นอย่างนี้ แล้วทำไมกล้าเอาเขามา แม่เอามาอยู่แล้วลูกแม่ แต่ ณ ตอนนั้นเป็นการสื่อ พยายามสื่อให้ตรงความหมายกับเจ้าภาพ กับเจ้าภาพ ว่าจ้างเสียงอีสาน แล้วก็ถ้าอยากได้ฝนธนสุนทร ก็ต้องมีจ้างฝนธนสุนทร แต่ตอนนี้แม่จะเคลียร์ทุกอย่างค่ะที่รัก ฝนธนสุนทรนี่ กลับเข้ามาอยู่วงเสียงอีสาน เพื่อแทนแม่เย็น เติมเต็มให้เจ้าภาพ <coughs> คืนกำไรให้กับแฟนเพลงกับเอฟซี จ้างเสียงอีสานแล้วก็จะได้พี่ฝนธนสุนทร ไปทุกงาน ไปทุกงานเพื่อสร้างงาน สร้างเสียงอีสานให้ขึ้นหิ้ง ยกขึ้นหิ้งขึ้นโฮงค่ะลูกค่ะ ฝนธนสุนทรก็จะมาแทนที่ของแม่เย็น คำว่าแทนที่คือ เพราะว่าเจ้าภาพขาดหายไป แม่เย็นตายจากอะ มันเหนือการควบคุมเนาะลูกเนาะ สิ่งที่แม่เฮ็ดได้ก็คือว่า อ่ะ อันนี้คือเราทำได้ เอาฝนธนสุนทรเข้ามาเป็นศิลปิน เป็นครูของน้องๆ เป็นครูของลูกๆ แทนแม่เย็นค่ะลูก แทนแม่เย็น ฉะนั้นในความหมายคือแม่ขอร้องว่า อย่าโยงคอมเมนต์แรงๆ ไปหาอาจารย์เอ จักรพัฒน์ อันนี้แม่เอง เป็นแม่เอง เอาพี่ฝนกลับมาค่ะ เป็นแม่เอง บ่มีอิหยังสิเสียหายดอกลูก แม่กับลูกคุยกัน แม่กับลูกคุยกัน แม่นกน้อยกับพี่ฝนธนสุนทรคุยกัน แล้วก็ทำความเข้าใจแล้ว ขออาจารย์เอ จักรพัฒน์แล้วด้วย ว่าเราเสียแม่เย็นไป เขาเสียแม่เย็นไป เจ้าภาพ ก็เหมือนไม่มีอะไรเติมเต็มให้อะ ลูกจ๋า ค่ะ แต่นั่นมันเป็นการที่ว่าเหนือการควบคุม เหนือการควบคุม สิ่งที่เฮาเฮ็ดได้ เอาพี่ฝนธนสุนทรมาแทน จ้างเสียงอีสานตัวเลขกลมๆ ไม่มีฝนธนสุนทรรับเชิญ แต่พี่ฝนจะได้ไปเวทีเสียงอีสานทุกงาน พี่ฝนปอยฝ้ายค่ะ แล้วก็ศิลปินอื่นๆ น้องแป้ง ยาวิ น้ำอ้อย น้ำตาล ข้าวจี่ น้องเอ น้องแพรวา พี่จอเล็ก คันไล่ไปบ่เบิดอย่าเครียดให้แม่เด้อสู มันหลายแฮงศิลปินเสียงอีสานเนาะ พี่ชัดชน พี่เบส น้องมาร์ค จื่อลูกเจ้าของบ่ได้ หลายแฮง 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 จื่อลูกเจ้าของบ่ได้ค่ะ ขอให้เฮามียิ้มไปด้วยกันค่ะที่รัก ขอให้เฮายิ้มไปนำกัน ถามว่าเหนื่อยไหม อยากพักนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่ไม่อยากพักนะลูก 68 ปีอะ 68 ปีวิถีนกน้อยอุไรพร แต่แม่ไปวงน่ะ ก็คือลูกๆ เป็นพลังอยู่แล้ว ทุกคน เอ็มเสียงอีสาน พี่เอ็มธีรวัฒน์ค่ะ เอ็มเสียงอีสานนี่อยู่แผนกครัว แผนกไฟ พี่ต้องไลท์ติ้ง เว้าถืกหรือบ่เนาะ คันแม่เว้าบ่ถืกแม่ก็ขอโทษเด้อ ขอโทษ ขอโทษ แล้วก็ฝ่ายเวที พ่อพล ฝ่าย โชเฟอร์ ฝ่ายบัญชีดูแล พี่เฟิร์น ที่ทุกคนคือพลัง ทุกคนคือพลัง แอดมินเสือ น้องแอก น้องกาย แผนกมิก นักดนตรีต่างๆ นวัตกรรมมนุษย์ กับการสร้างงาน นวัตกรรมมนุษย์ และมีเพลงโชว์ใหม่ของหมอลำเสียงอีสาน เที่ยวบินนี้ที่บินกับนกน้อยอุไรพร เป็นเที่ยวบินที่สร้างรอยยิ้ม
โดยสรุปนะครับ ก็เพื่อเป็นการเติมเต็มให้กับทางเจ้าภาพนะครับ เติมเต็มให้กับครอบครัวเสียงอีสาน แล้วก็มาเป็นพลังในการสร้างงาน ไม่ใช่เป็นศิลปินรับเชิญนะครับ ทดแทนตำแหน่งของทางแม่เย็นจักจั่นดาวไพรนะครับ ที่ได้มีการสูญเสียไปนะครับ เป็นสัญญาใจระหว่างแม่นกน้อย พ่อหลอด และฝนธนสุนทรนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับฟังนะครับ บักตูมตามแชนแนล สวัสดีครับ